เป็นแลนตะกุ้มแต่กูเป็นแลน
หืมยังหืม
กูบอกว่าป้อนะ
ป้องยังอย่ามาป้อง
ไงจะกูบอกว่าป้อนะ
แน่ เงินห้องหลังหลังเขายิงบ่เคยหาดคนบอก
เออก็กูบอกเลยเคยเพิ่นมาล่ำพูดเจอ เกียก เป็นนี่ไว้ล่ะเป็นนี่ว่า
ถึงจะพูดในเปียงปีเด็กก็ไม่เปียง
อืมอืม อืม
ก็แม่เขาเขาวันในใหญ่ก็เขาจะคู่แข่งหลางก่อนหลามาคำในมดเดียวก็ได้จะจะพูดในแค่วางก็วามาหมดหมด คำตกมาคุยไปลา
ก็ได้ลาเสียใน ก็ได้ลาเสียในตั้งขึ้นก็มันเยอะ มีลาหลานำ
เขาใน เตงปกติเขาวางไงนะที่ทำใจก้นมาหยับมันในเราแต่ว่า คู่เฮ็ดเขาเหมือนใน
ว่าไงน่ะ ว่าไงน่ะ
เออเคยหาไอ้ชามบ้านน้อง
ว่าไงน่ะ
ปันใหม่
ว่าไงไหนไหนกูต้องไงไหนกูจะนั่นน่ะ เอาถึงแป๊บไหนกูต้องคนว่าไงไหนกันนะ
ค่ะ คู่เฮ็ดเอาเขาเป็นคนจากไหนแก
นะ มาว่าอย่างเปิ้น น่ะเสียง อืม
มาติบางดาราเขาเอ๊ะเอ๊ะ
เอาห้อ
บางทารารุ่นในเปิ้นเปิ้นว่าบางดิ
เอาห้อมาฮอตกาที่ไปถ่อม อ่าห้อ เดินห้อฮอตกาที่ไปถ่อม
กู
ฮะ
พอสปีดียอดวางนี่ยังไงเนาะ
เอานั่น
ปีจียอวีวาซันดูจอก่อนลองก่อน มาลีพา
เจ้า
ลาด
โฮ
ขอล็อก
เลย
ตูตาตูกาฮอตู
อันวิววันนอกสู่คำพลังเป็น
สาธุ
เมื่อแล้ววันลีกวันไหน
โอเคโอเคโอเค แต่ผู้ชมมันเรียนหาห้าเรียนปัญหาให้เลย
ฉันไม่กลัว
พ่อแม่รักลูกนั่นก็พ่อแม่ฮักลูกนะ เมื่อฉันยังเป็นเด็กเล็กๆเมื่อเฮา ตึกเป็นลูกอ่อนเล็ก พ่อแม่เป็น กนจอม ลุมลาเฮามาเนี่ยนะฉันบอกว่าเก่าก็เลยเป็นเฮาก็เลยว่าข้าก็เลยนะเป็นยังก็เลยผิด จึงหนังว่านะเป็นต้นว่าก่อนนะ เวลาจะกินก็ดีนี่ก็ข้าวยำตีกินก็เยอะ เวลาจะนอนก็ดีข้าวยามตีนอนก็เย้า เวลาจะเล่นก็ดีเนี่ยข้าวยามตีเล่นก็เย้าเวลาจะนั่งยืนก็ดี ข้าวยามตีนั่งจุกก็เย้าเนี่ยนะ ยืนเนี่ยเสียงยาวนะนะเดี๋ยวเรายืนเนี่ยมันจะยืนนะยืนเนี่ยที่เขาติดเสียงยาวอีกนะยืนนะ เมื่อยังเป็นเด็กเล็กๆพ่อแม่เป็นผู้คอยดูแลฉันมา เป็นต้นว่า เวลาจะกินก็ดีเวลาจะนอนก็ดี เวลาจะเล่นก็ดีเวลาจะนั่งยืนก็ดี เอาขอเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาแล้ว
พ่อแม่รักลูกเมื่อฉันยังเป็น เด็ก เล็กเล็ก
อืม เสียงแต้มเศร้าสี่โตนะป้อมมีอ้ออ่าง มีหอหีบ มีมิจตวามีสามตัวนี่อยู่ตั้งหลังมันนะเนี่ยตั้งไหนนะตั้งหลังไหนตั้งไหนนะ มันจะเป็นเสียงจำนาเนี่ยนะ ไม่เอกก็ไม่มีไม่โทก็มีไม่ตรีก็ไม่ไม่มีเนี่ย เป็นเสียงจำนาเนี่ยนะต้องไว้ละนะอ๋อส่วนมันเป็นผลหมดอะไรเนี่ย คนนอนเนี่ยหลูไหวลอยหัวลงลงดังตินนะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเลย
อะบ่
ปีนเดี๋ยวเลยปีนเหมือนเก่าขึ้น
บ่ตื่นมาดำไรมอนโหยปองแล้วจะฟงมันเหมือนนั่งอ่ะ
เออลมหมอนนะนั่นน่ะเลียว่ากูว่าหมอนโหมยาอ๋ออ๋อมันมันลงกับตั้งตีนด้วยล่ะ
<laughs>
นอนเหมือนนะเอาตีนนี่ก็ว่างที่หมอนโหนะแล้วก็เอาหัวกับว่างตั้งตีนนะ อืม จากนั้นอ๋ออ๋อมันมันเป็นเหมือนเก่ากันนะ เอาโหเอาโหในว่างลงเหมือนจะว่ามีกูมเนี่ยเอาโหในหย่อนลง
มัน
หันยาหันมา แมวปงแมวน่ะแมวมาตรงที่นอนเอาโหหย่อนลงเนี่ย
มันเกี่ยวเหรอเจ้า
อ้าวเกี่ยว
กำแบบจะพูด
เนี่ยมันเกี่ยว
เผลอตื่น เผลอตื่นมากลางนะบ่ดำจังงอกเหมือนเก่าไอ้ว่า
เออเอองอกจังงอกผมหลงงอกอะว่าถ้าเอาเอามันเป็นทางไหน เอาเอาซื้อนั้นมันเกี้ยมนะเนี่ยนะมันจะเล่นเล่นนะนะตัวรู้มันก็ได้อันนั้นตันที่ออกเสียงกำนามย่าอ่ะเราออกเสียงเป่า ตัวนี้มันเป็นเสียงเป่าเนี่ยตอนนี้ออกเสียงเป่าอ่ะเราออกเสียงจำนาตัวนั้น เนี่ยเอาออกเสียงนั้นมันเป็นผลหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวว่าเฮ้ยมันแม่นเนี่ยเสียงมันเนี่ยยักจำจำนาอินมาแล้วกันเป็น ว่าดู
เป็น เป็น
เออสังขารมาดูเป็น
เป็น
เออ เอาเลื่อนมาดู
เป็น
เออนั่นแหละพอเดี๋ยวว่าเฮ้ยปีปีที่ได้เป็นจังนั้นเป็นไงว่าเป็นกับปีนะ มันเป็นสิ่งจำนาจะเออก็กับพอลาตเตเนี่ยมันเป็นสิ่งจำนานะมันดียักจำอินจำนาอินมาลอกกันเป็นนะเป็นนะ
เป็น
เออก็การเป็น
ท่านคอยระวัง ดูแลฉันทุกๆเวลา
อืม
ฉันรักท่านมาก บางทีท่านซื้อของเล่น
อืม
ที่ฉันชอบมาฝาก เช่น
อ่าอันเนี้ยคำจำไว้เขาได้เลยลาดเอาไว้นะตุ๊กตาเนี่ยนะตุ๊กตาเนี่ยนะ
เช่น ตุ๊กตา
เออกำมาบนหอยเอาเมื่อบนเนาะก็ตุ๊กตาก็มีอ่ะ
คนเกาะ
เออนั่นน่ะคนก่อนั่นน่ะตุ๊กตาเนี่ยก็เลยเย็นนะเมื่อเขาก็นะตุ๊กตากำไทยเป็นเจงกำนะกำว่าตุ๊กตานั่นน่ะของเล่นนั่นน่ะอ้าวอันนั้นเนาะ
ว่าวและรถเล็กๆ
เออ
เป็นต้น ฉันชอบเป็นลูกเสือฝึกหัดท่าทางต่างๆ ฉันชอบทางรบ
เออ
แต่ฉันไม่ชอบเป็นคนเกะกะเกเร
เออนั่นแหละพอบอกรู้เนี่ยสระอาเนี่ยเพราะมันมาวางที่เสียงกลางเนี่ยเสียงสูงเนี่ยมันเป็นเสียงยักษ์อ่ะนะเสียงยักษ์ก็ว่าไว้ไว้ก็เพราะมันเสียงแต้มเสาสีตัวมันเป็นเสียงจำเตอนะป้อมมีป้อมมีหออยู่ด้านหลังมันนะ
ฉันชอบแต่งตัวสะอาด
เออนั่นแหละที่ลาดนี่ที่ปองอินนะที่อ่านแข่งกำกันนะถอดเสียงดีนะท่านคอยระวังแล้วก็มันท่านนั้นบอกว่าปอเมนั่นนะนะเมื่อกี้นั่นนะอันลาดมาเมื่อกี้นั่นนะเขาลาดเมื่อตั้งกำเมื่อกำมันเขาลาดถึงปอเมก็เพราะท่านนี่ก็มันบอกว่าปอเมนั่นแหละเพราะเหมือนตั้งเขาลาดถึงแต่ก็ได้เสก็ท่านนี่ก็บอกว่าแต่ก็เสนั่นนะท่านนี่มันแตนนั่นแตนจะนั่นนะอ่าท่านอ่าเอากำเตยเขาปีมาเป็นเขาเยอะกันนะท่านคอยระวังก็เขาอ่าเขาเขาจอมสติเนี่ยนะดูแลฉันทุกเวลาเนี่ยก็ลุ่มลาอ่าลุ่มเขากูข้าวยามฉันรักท่านก็เขาพักเขาหนะนะบางทีท่านซื้อของเล่นบางปอกนั่นนะบางปอกเขาซื้อของเล่นที่ฉันชอบมาฝากอ่าอันเขาเก็บมาฝากเช่นนี่ก็จึงหนังว่าเป็นต้นเช่นในที่ปองมึงอะจึงหนังว่าตุ๊กตาว่าวและรถเล็กๆนี่ก็อ่าเก่านะนะว่าวและกาเล็กๆเป็นต้นมันมันปิดจังหวะนะสองตัวนะในตัวนี้มันมันปิดจังหวะนะฉันชอบเป็นลูกเสือฝึกหัดท่าทางต่างกันเนาะฝึกอ่าลายเฮ็ดลายสร้างกูเมียวเนี่ยนะฉันชอบทางนรบนี่ก็เขาเกี่ยวไป อ่า ฝ่ายตึกเนี่ยนะ ฝ่ายตึกศึกนะ แต่ฉันไม่ชอบเป็นคนเกะกะเกเร กุยกะ เฮาอ่ำเป็นคนอ่าวาหยาบนั่นนะเกะกะเกเรก็ กุยกะเฮาอ่ำเจกเป็นคนเป็นคนวาหยาบ ฉันชอบแต่งตัวสะอาด เฮาเจก นุ่งโค มดเสือ เมื่อกี้ก่อนถามว่าคู่ที่คือเพื่ออ่านเอาขอว่าเนาะพูดเจอ
นี่ถามเป็นยิ่งแก่งเก่าสนใจอ่ะมือไกลเนี่ย
อืมเอาขอ
เมื่อกี้อ่ะ
เออคือถามว่าคู่ที่คือเพื่ออ่าน
ไอ้ว่าก็ว่าอย่างค่ะ
อืม
โอ้ยยุ่ย นี่โกเป็น
เอาก็ว่า
ว่า
มันเหมือนนะ
บ่เฮามาข่าวด้วยนะก็บ่จะโคมาอยากด้วยก็ก็ว่า <laughs> ในจังหวัดไหน
เออผิดอ่ะอ่าแม่นว่าที่ผิดเลียวว่าเอาเลือนเมื่อไกลไหนผู้ ผู้อ่างคือเพื่ออ่านจงหู้ก่อนเปิดไมค์กันไหนไมค์ก็เปิดกินยังเงียบๆอยู่ยังจุบจุบ
อีแสง
อ่านั่นเลยก็นั่นอ่านใจผู้ออกนี่มันไรใส่นะฮะอ่า
นั่นเขาพูดใจคู่มั่วแล้วมันคู่ไกลรัดไกลโคนางก็ไม่คุมไกลรัดเลย
เดี๋ยวนี่ก็หลุมหลุมมุนที่ตัวเก่าเหมือนนี่น่าเลือนผู้เจออะไรน่าเนี่ยสวยอย่างในคำนี้สูมเลยกินข้าวกันนั่นนะผมเลยก็เลย ตั้งอึบเข้ามาเป็นปี
ตัวกูขำเลยกินท้าจะคุยถามคิด
แต่ นี่เดี๋ยวหม่อมเจ็บอยู่ไอ้กำ
เนี่ยนั่นเลยกินเนี่ย หลุดจุบโจ้นั่นเลยกินนั่นนะ
การ์ตูน
กัดตุ้นสั่งอ่ะมันก็น่าเดินมากันนะอย่างต้อง
ตุ๊กตาตุ๊กตา
เออ อ่ะ
เออความใจว่าการ์ตูนไหนรู้จังนะ
อ่ะหมดเลยนะเขาอ่านความอย่างไรหมดเลยนะ หืม
ว้าวเออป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 อ อย่างครูเด็กเหมือนเองก็ไม่
มันเหรอ ใจมันดีมันหน้าตาไว้
ใจยาวเหมือนมันนั่นน่ะ
อ่านะ
นั่น
อืมคนเราก็มีลองเล็กไล่ฟังกันหรอข้าวยามมันที่เลยกด
ว้าวแรก
ถูกต้องแล้วค่ะ
โหลด
อะไรถูกต้องหืมมาถูกต้องถูกต้อง
ที่ครูพูดเมื่อกี้นะคะ ครูบอกว่าเวลามันจังเปลี่ยนไป
หืม เออ รู้ใจแล้ว
ในเกาะมาให้ใต้จะผักว่าจังไงฮะ
เกลียดจริงเลยคนรู้ใจนี่
เอ้ยเวลากำไตกำไทยโยโย่น่ะหิมลอกกำไตกันนะ
อืม
เขาเริ่มเป็นเนี่ยอีเท่าไหร่ฮะ
ว้าวอาจจะคุณในเหียงไปเก็บฟองนี่ก็ไม่เอ๊ ยิงใครควรน่ะไหนยิง
คิดเห็นอะไร บอกว่า
ก็
ว่า
บอกว่า
นั่นจะยิง
เลยค่ะ อะไรก็ว่านั้นก็มาเลียวของว่าล่ะเชียง
อันนั้นจะคุมกูบอกกูก็จะปันกูว่าแล้วนั่น
บอกว่า นะบอกว่านะลากะละลากะละเบี้ยห้ามจะลำเป็นฮีละมือซึนหลามือว่าหมดนะตามือซึนหลามือ มือซึนปากันจะลำเฮียนกันหมดอ่ะ
ยิงแหนบในใจรับมือยิงนวลรับรูดแปดเกยยิงตื่นมามีก็มองใครไปอ่ะ
พูดยังไงวะล่ะหืมพูดว่าไง
กูว่าปนนวลในตังไหนดีในไหนยิ่งยิ่งกันตังให้ปุดเสียงแตกแตกจองหำห้องหือไหนยิ่งในรังเลย
พูดว่า หลงมาเปียหรือ
มันจะ
ก็อ้างนำ
ว่านะ ถ้าตัวมีเรียนกันในเหือนะจุก
บอก
เออ ถ้ามาต่อให้อ่านมันเสียงกับการเฮียนหัวนั่นหืม
คู่ในเหมือนหูห้องก็ไม่ก็พยิ้มคำพยันนี่จริงว่ะ
อันนั้น มันเนื้อ มันเนื้อ มันเนื้อคู่นี่มันจะรีมันเก่าไอ้น่ะเมื่อก่อนเนี่ยราศีซื้อ
จะ ว่าลำจะลำบ่เรียนพังอยู่
ยิ่งหูยิ่งหูจะขุนใจดีเหมือนเก่ายิ่งหูเกม
เออหลุดลาดออกมาฮู้ฮู้ก็เรียก็อย่ามุมนี้
ใจดีเหมือนเก่าไงอะ เลยกับครูเลยกับครูเลยกับครูใจลำนะคุณจ้างหือที่เขาเลยครูใจลำนะจ้างหือเดียวก็เลยขวดไม่
ก็อยู่ ก็อยู่จำในหลังลายครับแพ้มันนะ
ตั้งใจจะพูดแถมหลังไล่ค่ะได้ไปเดี๋ยว
อยู่ตายเลย
ก็อยู่จำได้ประเด็นในนอปลายมาอีกตั้งอ่ะเนอะ
พวกนี้รอมได้ไปมันเดี๋ยวเขาเนี่ย
อืมหีตั้งแต่ตายงั้นกูได้บอกไว้กับว่ากูจะตียำสู
ถ้าสมมติว่ามีเป็นคุณแล้วก็ช้อนเอาไว้ตอนนั้นได้ถังข้าวหมอของเจ้าคุณนั้นอยู่ไกลเจ้าคุณนะลาเจ้าคุณทิ้งแก้มเขาอ่ะ
เออคือนำสูง
จะผมเก่งแก้มมือก็ไม่ เห็นมันมันนี่คู่ เห็นมันมันนี่คู่นี่
ที่ว่าทิ้งแก้มอ่ะ เป็นไงว่าเพราะทิ้งแก้มมันก็มันตั้งคำซื่อนั่นเนี่ยเมื่อคำซื่อในหายใจกับกูก็น่ะ
อ่ะกับเงินตั้งแต่ความซื่อได้คำนำมากอืม
มันคำว่าก็หายสองตัว อืม เหมือนตั้งในปุ่มยำหลาเพื่อนนะก็ไม่รีบบังเรียก็ไม่คำถูกใจหลามก็นะ เนี่ย
คุยมัง
แต่หนูไม่กลัวครัวค่ะ
ไม่กลัวครูแกพวกครูด่าก็หนีเลยแค่
ไม่เคยหนีสักครั้งเลยค่ะ เจ้าครูยุ่มไปก่อนนะกำ
กด
เอาละ
ตั้งแต่เจ้าครูยุ่มยุ่มไปก่อนนะ
เล็ก
หมอยุ่มนายเหลือนยุ่มจัน
ๆอะไรเกินเนี่ยอันเหลือเนี่ยมันเก้าเจ้าคู่นันนากูว่า มันเก้ากันนะ
เล็กเก้า เจ้าครูยุ่มไป
หมอยุ่มเนี่ย
แขนนี่อย่างกูมันดึงหยุ่มกว่าไงบ้องใจลำกำนั่น
เหลือน จ้องใจได้ผมจำว่าเหือในตอนนั้นเดินนอนในตึงครูยังบอกว่าติดคู่มือฟังลูกน่ะ จอมใจ เฮ้ยแล้ว
ก็ พูดพูดโทรมาเรื่อยเรื่อยหรือเห็นลิกอ้ามเห็นลิกเห็นหลอก
ยอมใจหักมือมา
ไม่รู้
เปลี่ยนเป็นเป็นเป็นที่เห็นหลอกเลยของ
ก็ ต้องไปมอฮักเธอชุมถ่อมมากับห้องกว้าง
บ่เฮานอน
โอ้ย สูจังไงถ่อมของข้าห้องกว้างมินรู้
เอาค่ะเอาค่ะทอมอยู่ค่ะเอาห้องมาค่ะเลย
บ่ทันบ่ทันมาเขาว่าคันยินค่ะ
อืมค่ะห้องมาห้องมา
โอ
คุยใคร้ยินอ่ะ
ย
ห้องมา ห้องมา เอาห้องมา
ขันห้องวันดึกลาเจ้าครัว
เอาห้องมันก็แค่รีถอมไม่นั่นมันก็ตั้งในห้องอินนั่นแสงข้ามหม้อนะไปไปไป
นำจะยิงหมอเอียดดีมายิงหมอเป็นปีกอไว้หลง
เอาห้องเอาห้องเดินเอารีถอมไม่มันก็แค่รีถอมไม่กว้างอย่างนั้นเดินห้องกว้างอย่างนั้น
เจ้าครูฉันลึกละ
เอาห้องดูใกล้เต้แค่รีถอมไม่ได้มีกว้างอย่างนั้นเดินห้องกว้างอย่างนั้น
เจ้าครูวันลึกลาลุย
เอาห้องห้องวันอินนะคืนก็แล้วเดี๋ยวว่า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 กูติดสอน
<laughs> คันลืมมาโอ้เจ้าครูเมื่อคันหลักกับจ้อมอันเจ้าครูว่า จ้อมเจอเนี่ยมันกันนะคันวนถึงตั้งเหมือนหืม
เออนั่นแหละนั่นแหละแค่รีถอมไม่เสียงก็แค่เข้มไม่เหมือนกันนะ อ่าห้อง
เราก็เห็นว่าที่ขาเขาหือแก
หืม
วันลึกละฉันชอบเป็นลูกเสือ
เอ้ยสั่งละ
เอ้ยเขาว่าเสือเนี่ยเจ้าครูคำเลยว่าเสืออีกกำเด
ได้ยินไหมสั่งคำสั่งคำได้ยินไหมเหลือนั่นว่าเหมือนกันน่ะ
เสือเจ้าครูอยู่มั้ง
เออ
Okay.
ได้ยินมาเซ่อเซ่อเนี่ยนะ
เสืออ่ะเจ้าครู
เสือมาสามกันเลยเซ่อฉันชอบเป็นลูกเซอร์อย่างเงี้ยนะยิ่งอย่าง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฉันชอบเป็นลูกเสือ
มันยอดมาก
ฉันชอบมี่
ฉันชอบมี่อย่างนั้นนะอ่ามี่มันอยู่ก่อนมาอ่านที่หลังอ่ะอ่าอ่านมา
แต่ฉันชอบมี่
ชอบมี่ฉันอ่ะมาเนี่ยมันว่างตามชอบมันชอบมี่มี่
ปอ
Okay.
เอาทองว่าฉันชอบซักเสื้อผ้าของฉันเองเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาก็อะไรค่าก็อะไรนะอ่าค่าค่าเกี่ยวซักเสื้อผ้าของข้าก้อยนะฉันเพาะผักต่างๆผักวางมิ้วในมันเฮาได้เอาปลูกในลิ้นกำเดิมเลยนะเฮาได้เลยหวานไว้ให้มันให้มันงอกออกมาเนี่ยเพราะมันงอกออกมาเป็นต้นเล็กๆที่แล้วเฮาต้องเอาเอากับปลูกกับพ่อแม่ของฉันนี่ก็จอมพ่อแม่ของข้านะเช่นก็จึงหนังนะเพาะมะเขือหว่านมะเขือผักชีผักกีถั่วโถนะเป็นต้นก็เจ้านั่นคือว่านั่นก็ละฉันชอบฟังพ่อแม่ฉันสั่งสอนข้าเกียกพ่อแม่ข้าสั่งสอนฉันเชื่อฟังก็ข้าถ่อมความมิดื้อดึงนี่ก็อำวายับฝ่าฝืนวาจาของท่านก็อันนี้ดีเลยว่าจำกันนะนะดีเลยว่าจำกันว่านั้นมันเลยมันเลยติดปองดีมิดื้อดึงฝ่าฝืนวาจาของท่านนี่ก็อำวายับอ่าอำหรือความเขานะฉันรู้จักเก็บรู้จักจ่ายเงินนี่ก็ข้ารู้จักเก็บรู้จักจ่ายเงินนะนะอ้าวมีอะไรถามอ้าว
ใบวนออกค่ะ